สวัสดีครับผมอยู่ผมแดเนียลโอนะครับ วันนี้ผมก็จะมา Unbox My Hero Academia อีกแล้วนะครับผม วันนี้มาเป็นแพ็คคู่ครับ เป็น Deku กับ Uravity นะครับ หรือคุณ Uraraka ของเรานั่นเองนะครับผมก็อันนี้จะเป็นงานขาวดำนะครับ ให้ดูกล่องกันก่อน จริงๆแล้วมันเป็นงานเดียวกันกับ Age of Hero ใช่ไหมอ่า นี่ เขียนอยู่เนี่ย มันจะเป็นงานเดียวกับ Age of Hero นะครับ อันนี้ก็คือเขาออกมาคู่กันนะ แต่ตอนนี้เราเป็นลายขาวดำนะครับผมวันนี้ นี่ด้านหลังกล่องก็จะเขียนนะครับ Uravity นะครับ นี่ Age of Hero นี่บอกว่าคู่กับใคร เป็นล็อต Japan ทั้งคู่นะครับผม ก็อันนี้ผมเปิดคู่นี้ก่อนนะครับ เพราะว่ามีแววว่าจะเป็นพระเอกกับนางเอกมากที่สุดนะครับ ถึงแม้ผมจะแอบเชียร์โทกะก็ตามนะครับ แต่คงไม่ไม่พ้นนะครับ คงไม่พ้น Uraraka นะครับ Deku ก็คือแน่นอนว่าเป็นผู้สืบทอด อะไรนะ One for All นะครับ ต่อจาก All Might ก็คือเขาเป็นรุ่นที่แปดแล้ว ก็คืออัตลักษณ์มีหลายอย่างมากครับ ตอนนี้ที่หลุดออกมาได้ ส่วน Uraraka นี่ก็เป็นเรียกอะไรอะ Gravity นะ เรียกว่าทำให้สิ่งที่เขาจับเนี่ย ไม่มีไร้แรงโน้มถ่วงนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเรามาเริ่ม unbox กันเลยนะครับผม เริ่มที่ Deku ก่อนแล้วกันครับ Deku นี่ยิ่งกว่าเทพทูอีกนะครับผมจะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวกันกระแทกมาอย่างนี้ จะไม่ค่อยอยากจะแกะตรงนี้นะครับ เพราะว่าเวลาเก็บคืนมันจะ แต่ก็ต้องแกะครับ เพื่อทุกๆท่าน โอเค Deku ออกมาแล้ว ไม่มีอะไรมากนะ งานนี้ผมไม่ค่อยปลื้มตอนลงสีที่เขาเป็นตัวสีสีเท่าไหร่นะ กับ part หน้าของบาคุโกะไม่ค่อยเหมือน งานนี้นะครับผมก็เลยไม่ค่อยชอบ แต่ว่างานตัวอื่นของงานนี้ดีหมดเลยนะ ยกเว้นบาคุโกผมก็ไม่เข้าใจ โอเค อันนี้แยกมาเป็นสามส่วนอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ไม่แน่อาจจะยืนได้โดยไม่ต้องใช้ฐานนะ โอเค เดี๋ยวเราลองมาแกะซีลดูกันนะครับผม มาครับ เดี๋ยวดูหัวก่อนเลย หัวที่ว่าไม่ค่อยเหมือนไม่ค่อยเหมือนเนี่ย หรือว่าตัวอื่นมันจะเหมือนหมด เออ บาคุโกทำให้ผมไม่ชอบงานนี้ไปเลย เป็นงั้นไป นี่ Deku นะครับ ก็ใช้ได้นะ นี่ขนาดงานขาวดำนะ เออ เดี๋ยวว่าจะต้องลองไปหาดูงานสี ของอันนี้มาแล้ว นี่มัน black white ไง ถ้าไปหางานสีมา อันนี้น่าจะดีนะ น่าจะดีหมดอะยกเว้นบาคุโกเซ็งจริง ดีเลยนะครับเนี่ย ชิ้นต่อไปก็เป็นส่วนตัว เฮ้ย ไม่น่าเกลียด โห ต้องไปหางานสี Deku ตัวนี้แหละ ต้องหางานสีแล้ว เด้อ๋อ ไม่มีอะไรนะครับ ไม่มีอะไร เออ ตัวนี้ดีนะ ดีเลยอะ รายละเอียดแบบนี้ ก็จะมีเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ว่าคือ น่า เออ ต้องไปหางานสีแล้ว เนี่ย มันจะเป็นอะไรนะ Age of Hero นะ Deku เนี่ย ต้อง ต้องไปหางานสีแล้ว ตอนนี้ผมก็หานี่โมโมะอยู่เหมือนกันนะครับ ยังหาไม่ได้เลย โอเค ลองประกอบหัวนะ โอเค เออ แต่งานนี้ก็ผมว่าหัวมันจะเล็กไปหน่อยจริงๆนะ ตัวอื่นก็เล็ก ตัวนี้ก็เล็ก แต่ว่าโดยรวมถือว่า โอเคนะ ยืนได้เลย ไม่ต้องใช้ฐาน โอเค แต่ว่าผมจะลองต่อฐานให้เพื่อนๆดูกันหน่อย ว่าต่อแล้วจะเป็นไง ผมว่าไม่ใช้ฐานน่าจะ น่าจะ work กว่านะ อ้าว เวรกรรมแล้ว เดี๋ยว โอ้โห แหกขาเลย เฮ้ย มันแหกขนาดนี้เลยอ่ะ อ่ะ เนี่ย นี่คือ Deku นะครับผม เรียบร้อยไปหนึ่งตัว แต่ผมว่าไม่ใช้ฐานจะเท่กว่านะ ผมว่า ผมขอตั้งแบบไม่ใช้ฐานแล้วกัน Deku โอเคครับ เสร็จ ไปหนึ่งตัวนะครับผม ตัวต่อไปเดี๋ยวเป็น อุราวิตี้ครับ หรือคุณ Uraraka นะครับ จริงๆแล้ว Uraraka ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมชอบนะ แต่ผมแค่แอบเชียร์ให้ Deku มันได้กับโทกะเฉยๆ เออ แต่น่าจะไม่พลาดนะครับ ไม่น่าจะ หักไปคนอื่นได้นะครับ น่าจะต้องเป็นสองคนนี้แหละครับที่คู่กัน อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ เป็นการกระแทกอย่างนี้เหมือนเดิม นี่ผมจะพยายามไม่แกะ อ้าว เป็นต่อมาเลยนะครับ มีแค่สองชิ้นอย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราต้องมาดูว่า เอ้ย ผมว่ายืนได้นะ ผมว่ายืนได้เลยอ่ะ ไม่ต้องใช้ฐาน งานนี้มันดีตรงไม่ต้องใช้ฐานนี่แหละ ที่ผมชอบนะ เพราะเวลาใช้ฐานมันกินที่ มัน ซึบ อือคุณโอชาโกะ โอเคเนี่ยทำให้ผมไปอยากได้งานสีเลยนะเพราะผมเห็นงานขาวดำอ่ะ เพราะว่างานขาวดำรายละเอียดมันจะไม่ค่อยไม่ค่อยพลาดไง ไม่ใช่เฉพาะงานนี้นะทุกๆงานอ่ะ งานขาวดำเนี่ยแล้วผมเป็นคนเก็บขาวดำด้วย เนี่ยยืนได้เลย สวยอ่ะ Deku ว่าดีแล้วนะ Uraraka ดีกว่าเห็นไหมเอ้ยแต่ Uraraka เนี่ย หัวมันโตพอดีนะ หัวมันพอดีนะแต่ Deku มันดูตัวเล็กไปหน่อยนึง โอเคครับสองตัวก็ออกมาประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวไปให้คะแนนกันท้ายคลิปนะครับผม ก็สำหรับงาน Black White เนี่ยนะครับ Age of Hero Black White ก็ สำหรับผมผมชอบนะครับ ชอบทั้งสองตัวเลยครับ ถือว่าทำมาได้ดีครับ ทั้งแอคทั้งหน้านะครับ ทั้ง ไอมันเป็นสีขาวดำด้วยแหละ สีมันเลยสวยอ่ะนะ ก็สำหรับสองตัวนี้ผมให้เป็นแพ็คคู่นะครับ ผมให้ไปที่ สี่จุดห้า คะแนนแล้วกันนะครับผม ที่เหลือไป ศูนย์จุดห้า เนี่ย เพราะว่ามัน รายละเอียดหัว Deku ที่มันเล็กเกินไปหน่อย แล้วก็ที่มันเป็นขาวดำเนี่ยแหละครับ ก็เลยให้แค่ สี่จุดห้า ไว้ก่อน โอเคครับ ตัวนี้ก็ถ้าใครเก็บขาวดำก็ ควรจะมีไว้นะครับ แต่ผมนี่เก็บขาวดำ พอซื้อขาวดำแล้วอยากซื้อสีปกติเลยครับผม สองตัวนี้ เออ มันดีมากๆนะ โอเคครับ คลิปนี้ก็ผมก็จะลาไปเท่านี้ก่อนนะครับผม ไปแล้วครับ บ๊ายบาย